ในสถานที่นอกบ้านของคุณเอง มีกฎและประการที่ต้องปฏิบัติตามในชีวิตประจำวัน เรามาแนะนำกฎและประการที่จะต้องปฏิบัติในสถานที่สาธารณะและที่สาธารณะ ออนเซ็น น้ำพุร้อน และบ่อน้ำสาธารณะ เป็นสถานที่อาบน้ำรวมที่มีการใช้ประโยชน์โดยหลายๆคน ในการหลีกเลี่ยงการทำให้คนอื่นไม่สะดวก มาทำตามจรรยาบรรณการอาบน้ำในประเทศญี่ปุ่น ควรหลีกเลี่ยงการเข้าอ่างอาบน้ำโดยใส่ชุดว่ายน้ำหรือชุดชั้นใน ในประเทศญี่ปุ่น คนที่เข้าอ่างอาบน้ำจะไม่สวมเสื้อผ้าอะไรเลย ในออนเซ็นและบ่ออาบน้ำสาธารณะ ควรถอดเสื้อผ้าทั้งหมดและเข้าอ่างอาบน้ำโดยไม่สวมเสื้อผ้าใดๆ อย่าใส่ผ้าขนหนูลงในอ่างอาบน้ำ เพราะมันอาจทำให้น้ำอาบสกปรก ระวังอย่าใส่ผ้าขนหนูลงในอ่างอาบน้ำ อย่าใช้สบู่หรือแชมพูในอ่างอาบน้ำ เพราะมันอาจทำให้น้ำสกปรก ใช้สบู่และแชมพูในพื้นที่ล้างตัวที่ได้ระบุไว้ รถไฟและรถบัสสามารถมีคนแออัดมากมายและมีพื้นที่จำกัด การพูดคุยเสียงดังหรือการใช้โทรศัพท์มือถือในรถไฟหรือรถเมล์ถือเป็นการไม่เคารพและควรหลีกเลี่ยง จำไว้ให้มีสติ เพราะมีช่วงเวลาบางครั้งที่คุณอาจทำให้คนรอบข้างรำคาญโดยไม่รู้ตัว การเล่นเพลงดังๆ ด้วยหูฟังบนการขนส่งสาธารณะอาจทำให้คนอื่นรำคาญได้ ไม่อนุญาตให้ฟังเพลงดังในรถไฟและรถเมล์ เมื่อรถไฟหรือรถเมล์แออัด การถือกระเป๋าที่ด้านหลังอาจชนเข้ากับคนอื่นๆ และทำให้ไม่สะดวก เมื่อการขนส่งสาธารณะแออัด ควรถือกระเป๋าข้างหน้าของคุณ ไม่เพียงแค่บนทางถนนและในสวนสาธารณะ แต่ยังรวมถึงพื้นที่โล่งและร้านค้าที่มีคน มา ไป หลายคน ถือเป็นสถานที่สาธารณะ ในสถานที่เหล่านี้ปฏิบัติตามมารยาทและหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นรำคาญ ไม่ทิ้งขยะหรือทิ้งบุหรี่ในสถานที่สาธารณะ
การทิ้งขยะเรี่ยราดไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจเพียงเท่านั้น แต่อาจนำไปสู่ผลอื่นๆ เช่น บทการลงโทษตามกฎหมาย ความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ไฟไหม้ อุบัติเหตุ ได้อีกด้วย การทิ้งขยะนอกพื้นที่กำหนดให้ถือเป็นความผิดทางอาญา และอาจส่งผลให้ต้องรับโทษด้านการทิ้งขยะที่ผิดกฎหมาย
แม้จะไม่พบถังขยะทันที ก็อย่าทิ้งขยะในที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต
หากไม่มีถังขยะ ให้นำขยะกลับบ้านไปด้วย
การตัดแถวไม่เพียงทำให้คนรอบข้างรำคาญเท่านั้น แต่อาจทำให้เกิดข้อพิพาท เมื่อมีแถวคิวรอตามลำดับและยืนที่ด้านหลัง โดยทั่วไปแล้ว การสูบบุหรี่ในร่มที่ไม่ได้รับอนุญาต การสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะกลางแจ้งก็ถูกห้ามในหลายพื้นที่ ในประเทศญี่ปุ่นมีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่สำหรับผู้สูบบุหรี่ เมื่อสูบบุหรี่ให้ใช้พื้นที่สูบบุหรี่ที่กำหนดและในสถานที่ที่ได้รับอนุญาต
ในชีวิตประจำวันของคุณ อย่าลืมตรวจสอบว่าคุณทำให้คนรอบข้างไม่สะดวกหรือไม่ Medical Facility Section สถานบริการทางการแพทย์